ท่านรองนายกรัฐมนตรีครับนอกเหนือจากการไปรับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนแล้วนะครับก็ยังมีอีกหลากหลายภารกิจเลยหนึ่งในนั้นครับก็คือทางรองนายกรัฐมนตรีครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้วางศิลาฤกษ์ก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำอิงเชื่อม3อำเภอทั้งอำเภอเชียงของของจังหวัดเชียงรายด้วยครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำอิงเชื่อม3อำเภอได้แก่อำเภอเชียงของอำเภอขุนตาลและอำเภอพญาเมงรายโดยใช้ชื่อว่าสะพานร่วมใจ3อำเภอณบ้านต้นปล้องหมู่5และหมู่8ตำบลบุญเรืองอำเภอเชียงของโดยมีนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองผ่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1นายเทิดชาติชัยพงศ์สสเชียงรายเขต5นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงพี่น้องประชาชนเข้าร่วมพิธี
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าการก่อสร้างสะพานร่วมใจ 3 อำเภอนี้เป็นเจตนารมณ์ของชาวบ้านที่ต้องการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานสามารถสร้างเศรษฐกิจของครัวเรือนเศรษฐกิจของตำบลเศรษฐกิจของอำเภอให้เข้มแข็งซึ่งจะส่งผลให้คุณภาพชีวิตของประชาชนต่อไป
สำหรับการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำอิงจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการเดินทางเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งใน3อำเภอครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอเชียงของอำเภอขุนตาลและอำเภอพญาเมงรายจะทำให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นครับซึ่งกรมทางหลวงจึงได้มีการดำเนินโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำอิงความกว้างอยู่ที่9เมตรยาว120เมตรความยาวช่วงละ30เมตรจำนวน4ช่วงครับพร้อมถนนเชิงลาดสะพานดำเนินการก่อสร้างแล้วครับเมื่อปี 2567 และคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้พี่น้องประชาชนได้ใช้สัญจรภายในปี 2569 ปัจจุบันครับก่อสร้างแล้วเสร็จ 10.57% ครับ